ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็สายๆเช้าๆเนี่ยจักหน่อยดวงอาทิตย์ขึ้น งงบ่โอ้พูดผิดพี่น้องไอ้สายๆบ่แม่นเช้าๆเนาะ ก็พูดก็สายๆเช้าๆว่าซั่น <laughs> กาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็คือเก่าแล้วพี่น้อง มาพูดเรื่องไอ้การใส่ปุ๋ยรับรวงพี่น้องใส่ปุ๋ยรับรวงข้าว ก็คือว่าละคนเฮาก็ มีทั้งมือใหม่มือเก่าเนาะ FC ก็ได้มีทั้งไม่แน่ใจแล้วก็แน่ใจ มีทั้ง เฮ็ดนาแล้วแล้วก็บ่เคยเฮ็ดนา ก็ เพิ่นก็ถามเข้ามาพี่น้องถามมาเพิ่นบอกว่า คือถ้าสมมุติว่า ข้าวของเรานี่ สวยอยู่แล้วพี่น้อง สมมุติว่าข้าวของเรามันสวยมันงามอยู่แล้ว เราคือเฮาจำเป็นบ่เราจำเป็นไหมต้อง ใส่ปุ๋ยรับรวง คือถ้าพูดบอกว่าข้าวมันสวยมันงามอยู่แล้วนี่ ผมก็ บ่แน่ใจว่ามันสวยในลักษณะแบบไหนพี่น้อง คือถ้าสวยนี่ คำว่าสวยของผมนี่นิยามคำว่าสวยของผมนี่คือ ต้นใหญ่ ต้นเตี้ย ไม่เกินเอว แบบนี้นะ แต่ถ้า สวยในนิยามของ FC ก็แบบว่าสวยจน สวยโพดสวยเกินน่ะ คือสวยตั้ง เลยอกขึ้นมาแล้วนะแบบนั้นมันก็สวยเกินนะเนาะคือผมก็เลยไม่แน่ใจว่า คำว่าสวยของเขานี่มันสวยประมาณไหนสวยแบบใด ถ้าสวยแบบผมนี่สวยแบบ กลางๆพี่น้องสวยแบบกลางๆก็คือสวยไม่ถึงเอวพี่น้องไม่ถึงเอว อันนี้นี่ ถ้าข้าวสวยแบบนี้ แบบนี้ก็คือสำหรับผมนะพี่น้องสำหรับผม คือถ้าข้าวสวยอยู่แล้วนี่ผมสิ ถามว่าผมใส่ปุ๋ยรับรวงบ่ ผมก็ใส่คือเก่าพี่น้อง ใส่เหมือนเดิม แต่ว่าใส่ในปริมาณที่น้อยพี่น้อง ผมใส่บ่หลาย เพราะว่าเป็นหยังผมคือใส่เอาข้าวงามอยู่แล้วคือใส่ ก็คือพี่น้อง ข้าวนี่ บ่ว่ามันสิงามหรือบ่งามปานใดนี่เฮาก็ต้องใส่พี่น้อง เพราะว่าอิหยังเพราะว่า ในช่วงเวลาที่ ข้าวมัน ตั้งท้องนี่พี่น้อง มันใช้สารอาหารเยอะเด้พี่น้อง คือลำพังสารอาหารในดินนี่มันสิ ถามว่ามันเพียงพอบ่มันก็อาจจะไม่เพียงพอสักเท่าไหร่อันนี้ในความคิดของผมนะเพราะฉะนั้นเฮาก็จึงจำเป็นต้องใส่เสริมนะพี่น้องจำเป็นต้องใส่เสริมแต่ว่าเฮาอย่าไปใส่หลายพี่น้องอย่าไปใส่เยอะ เราก็ลดตัวหน้าหน่อย ลดตัวหน้าหน่อย ใส่เป็น สูตรต่ำๆนะพี่น้อง สูตรต่ำๆนะ เป็นเช่นสูตรอิหยังล่ะ ก็ 7 7 4 3 อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง สูตรต่ำๆ สูตรน้อยๆนะ คืออย่าไปเน้นแบบสูตรใหญ่ อย่าไปเน้นแบบสูตรสูง หรือไม่ก็ใส่ไอ้อิหยังล่ะ โอ้ มันก็หายากเนาะ ใส่อย่างใส่ 16-8-8 แบบนี้ก็ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าใส่อย่างเช่นไอ้ 3 ไร่ 3 ไร่ใส่กระสอบหนึ่งอิหยังแบบนี้ หรือไม่ก็ 4 ไร่ใส่กระสอบหนึ่งอิหยังแบบนี้น่ะนะ คืออย่าใส่เยอะ อย่าใส่ในปริมาณที่เยอะพี่น้อง แต่ถ้าเฮาบ่ใส่เลยก็ มันก็ถามว่าถ้าไม่ใส่เลยมันก็ได้ไหม มันก็ได้คือกันพี่น้อง แต่ว่าผมกลัวว่ามันสิ สารอาหารแร่ธาตุมันสิอาจจะไม่เพียงพอพี่น้อง เพราะว่าในช่วงที่ข้าวมันตั้งท้องนะพี่น้อง <coughs> ในช่วงที่ข้าวมันตั้งท้องนี่ พี่น้องสังเกตบ่ ปลายใบนี่มันจะเหลืองก่อน ปลายใบนี่มันสิเหลืองก่อน เนี่ย ช่วงปลายใบตัวเนี้ย เนี่ย มันจะเหลือง เหลือง แล้วก็มันก็จะเริ่มห่อเข้ามา เพราะฉะนั้นนี่ เฮาจำเป็นต้องใส่เด้พี่น้อง จำเป็นต้องใส่เพื่อให้ข้าวนี่มันเก็บสะสมอาหารไว้ให้มันเยอะที่สุด บางทีเนี่ยพี่น้อง บางทีนี่ข้าวที่มันเขียวอยู่นี่ สารอาหารมันอาจจะมีน้อยก็ได้พี่น้อง หรือบางทีนี่ ข้าวมันใบเขียวอยู่แล้วนี่ สารอาหารมันอาจจะมีเยอะ คือเราก็ไม่รู้เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าข้างในน่ะ สารอาหารไอ้โพแทสเซียมน่ะ มันมีมากน้อยสักแค่ไหน เพราะว่าข้าวนี่ เวลามันตั้งท้องนี่ สารอาหารโพแทสเซียมตัวนี้มันสำคัญนะพี่น้อง โพแทสเซียมไอ้ตัว K ตัวสุดท้ายเนี่ย มันสำคัญ มันอยู่ข้างใน แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ เฮาก็บ่รู้ว่ามันมีหรือมีน้อยมีหลายส่ำใด เฮาก็บ่แน่ใจ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องใส่พี่น้อง ต้องใส่ แต่ใส่ในปริมาณที่น้อย ก็คือว่าล่ะ มันความคิดก็บ่คือกันเนาะ ความคิดก็บ่คือกัน แต่สำหรับผมนี่ ข้าวงามนี่ผมสิใส่ แต่ถ้าข้าวบ่งามก็ ผมก็ใส่คือเก่า อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะ ข้าวงามผมก็ใส่ แต่ใส่ในปริมาณที่น้อย แม่นบ่ แต่ถ้าพี่น้องบอกว่า บ่ใส่ได้บ่ บ่มีเงิน ก็บ่ใส่ก็ได้คือกันพี่น้อง ก็คืออันนี้มันก็ตัดสินใจแทนกันยากพี่น้อง ตัดสินใจแทนกันยาก ย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้อง สำหรับ FC ที่ถามมาบอกว่าข้าวมันสวยอยู่แล้วนี่ เฮาจำเป็นต้องใส่บ่ อันนี้ตอบในฐานะความคิดเห็นส่วนตัว สำหรับผม ผมใส่พี่น้อง แต่ใส่ในปริมาณที่น้อย แต่ถ้า FC บอกว่าข้าวมันงามอยู่แล้วไม่ต้องใส่ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้อีกแหละพี่น้อง <laughs> มันคิดบ่คือกันเนาะ แต่ถ้าเป็นผมนี่ผมสิแนะนำว่าให้ใส่อยู่ แต่ว่าให้ใส่ในปริมาณที่น้อย แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีเงินก็บ่ต้องใส่ก็ได้พี่น้อง พี่น้องก็ลองตัดสินใจเอง โอเคเนาะ เข้าใจตรงกัน เฮ็ดนามันบ่มีสูตรตายโตพี่น้อง มันบ่มีสูตรตายโต ไอ้สูตรตายโตของการเฮ็ดนาก็คือทำแล้วไม่ขาดทุน ทำแล้วได้ข้าวเยอะ ทำแล้วมีความสุข อันนี้มันจะตายตัว แต่ถ้าสูตรเฮ็ดนา ไอ้บอกว่าใส่สูตรนั้นสูตรนี้นี่มันบ่ตายตัวพี่น้อง หลักตายตัวของการทำนานี่ คือทำแล้วไม่ขาดทุน เฮ็ดแล้วบ่ขาดทุน เฮ็ดแล้วมีความสุข เฮ็ดแล้วได้ข้าวหลาย อันนี้คือหัวใจหลัก โอเคเนาะ เข้าใจตรงกัน คลิปนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศพร้อมพี่น้องเอ้ย หม่องนี้ก็เขาก็ตัดข้าวก็น้ำก็บ่มี <laughs> ก็คือว่าละบุรีรัมย์บ้านผม แถวอำเภอห้วยลาดก็บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยนี่ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง พี่น้องก็ลองไว้พิจารณาเบิ่ง พิจารณาดูเองพี่น้อง ตัดสินใจเอง ไม่ต้องเชื่อผม ให้เชื่อในตัวของตัวเองดีที่สุดพี่น้อง อันนี้นี่ผมพูดมาเนี่ยเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โอเคครับผม ส่ำนี่แหละ